มาดูข่าวนี้นะคะ ทางทีมข่าว เคซีทีวี ของเราค่ะ พบกองขยะขนาดใหญ่ค่ะ ที่บริเวณข้างวัดหนองสองห้องในพื้นที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ทางทีมข่าว เคซีทีวี ได้ลงพื้นที่ไปยังตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา แล้วก็ได้ไปพบเจอเข้ากับกองขยะค่ะ บริเวณข้างวัดหนองสองห้องนะคะ จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยกองขยะดังกล่าวเป็นประเภทสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเก่าเศษปูนสุขภัณฑ์เศษกิ่งไม้ใบไม้รวมไปทั้งเศษของเปลือกมะพร้าวจำนวนมากเลยนะคะ ทับถมกันเป็นกองแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างทีเดียวอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ แล้วก็จากการไปพูดคุยกับประชาชนในละแวกดังกล่าวก็พบว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะเคยเป็นแอ่งน้ำมาก่อน แต่ก็ได้มีการถมไปนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจค่ะ ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์กันแน่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่มีหน่วยงานไหน หรือว่าบุคคลใดออกมาทักท้วงถึงการทิ้งขยะในลักษณะแบบนี้ค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ก็กล่าวว่าเริ่มแรกเนี่ยนะคะ ขยะที่ถูกนำมาทิ้งเป็นขยะจำพวกเศษปูน สิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ตามมาด้วยกิ่งไม้ใบไม้ คาดว่าน่าจะเป็นของผู้รับเหมาที่นำมาทิ้ง แล้วก็มีขยะของพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ แห่กันเอามาทิ้งอาจทิ้งไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่าอาจจะหาที่ทิ้งไม่ได้ค่ะ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านมาก็เห็นเป็นภาพของกองขยะดังกล่าว ถ้าหากถามถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าอาจจะสร้างภาพที่ไม่ได้สวยงามสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางตรงนี้ อีกทั้งกองขยะก็ยังอยู่ติดกับรั้วของวัดหนองสองห้อง ทางวัดเองคงได้รับผลกระทบจากกลิ่น แล้วก็ในอนาคตหากไม่ได้รับการกำจัดหรือว่าไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาประสานช่วยเหลือ พื้นที่นี้ก็อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค แล้วก็เป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษอื่นๆค่ะ ทางนี้ก็อยากจะฝากไปยังเทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ช่วยประสานสอบถามว่าเป็นพื้นที่ของใคร หรือช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาภายในบริเวณดังกล่าวเพื่อความสวยงามและก็ความสะอาดให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ